หลังจากที่เราไอ้ เอาข้าวใส่กับน้ำเชื่อมแล้วนะครับ ให้มันเซ็ตตัวเราก็สิมาจัดจานนะครับนะ ครับ ใส่น้ำราดเข้าไปครับ นี่เป็นน้ำกะทิที่เราเฮ็ดหมดแล้วเมื่อกี้นะครับ
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ขวัญพาเลาะนะครับสิพาเข้าครัวครับเข้าครัวมาเฮ็ดข้าวเหนียวมูนเฮ็ดข้าวเหนียวมูนเฮ็ดจั่งใดครับ
ข้าวเหนียวมูนนะครับเนาะก็สิมีกะทิครับกล่องหนึ่งครับ มีข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำไว้แล้วสามถึงหกชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีน้ำตาล บักม่วง แล้วก็แป้งข้าวโพด แล้วก็เกลือครับบ่ต้องคือเราเฮ็ดแบบบ้านๆครับบ่ต้องอิหยังหลาย
อ๋อเฮ็ดแบบบ้านๆ
อ่าครับ อันดับแรกเราสิเอาข้าวเหนียวไปไอ้ไปนึ่งก่อนเนาะครับ
เอาข้าวเหนียวไปนึ่ง
ครับ ไป
อันนี้เฮ็ดหยังเนี่ยครับ
อันนี้เฮ็ดเฮ็ดน้ำเชื่อมนะครับ ใส่กะทิกะทิอันนี้หกร้อยแล้วก็แล้วก็ไอ้น้ำตาลสองร้อยนะครับ
น้ำตาลสองร้อย
ก็ประมาณใช้ใช้ใช้ครึ่งต่อครึ่งก็ได้ครับ แล้วก็เกลือจักแบบครึ่งช้อนครับ
อ๋อ เกลืออีกจักหน่อยหนึ่ง
เกลืออีกจักหน่อย
ใส่เกลืออิหยังมันบ่เค็มบ่
ใส่เกลือเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมครับ
อ๋อรสชาติกลมกล่อมเนาะ
นะ อ่าถ้าบ่ใส่มันก็คนคนบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้ครับ
อ๋อ
ให้มันแบบหวานโดโดเลยก็ได้
หวานโดโด
อืม <laughs> แต่ตัวนี้มันสิเน้นแบบกลมกล่อมแหน่จักหน่อยนะ
อ๋อกลมกล่อมหน่อย
มักมันก็ใส่กะทิหลายหลายมักหวานก็ใส่น้ำตาลหลายหลายครับ
ๆแล้วแต่เรามักกันดอก
แต่ครับแต่แต่สัดส่วนที่ผมเฮ็ดก็คือแบบกะทิหกร้อยมิลลิลิตรต่อ อั่น น้ำตาลสองร้อยห้าสิบเนาะครับ
อ๋อครับหลังจากนึ่งข้าวแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อเนี่ยครับ
อ๋อต้องต้องอันนี้เด้อครับช่วงนี้ต้องฟ้าวแล้วครับช่วงมันร้อนร้อนเนี่ย
ใช้เวลานึ่งข้าวประมาณสี่สิบนาทีแม่นบ่เนี่ย
ครับ
อ๋อสี่สิบนาที
ต้องต้องฟ้าวแล้วครับช่วงข้าวร้อนร้อนเนี่ยเดี๋ยวหาหม้องแช่ไว้ก่อนมันหลายโพดข้าวนี้ไอ้สามถึงสี่โลครับที่ผมใส่ของเช้า
อืม
วันนี้เราสิมาผสมนะครับ
อันนี้น้ำน้ำน้ำเชื่อมต้มมั้งครับ
น้ำเชื่อมที่เราเฮ็ดแล้วอันนี้น้ำเชื่อมก็ต้องร้อนนะครับข้าวก็ต้องร้อนเน้นว่าต้องร้อนทั้งสองอย่างครับ
เป็นหยังคือให้มันร้อน
มันจั่งสิอันนี้ซึมเข้ากันครับ
อ๋อให้มันซึมเข้าเนื้อข้าว
ครับถ้าถ้าบ่ร้อนนี่มันสิบ่ซึมครับแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับ ใส่เว เวลาใส่นี่ให้น้ำท่วมข้าวเลยครับ เดี๋ยวเราสิถิ้มไว้ประมาณสี่สิบนาที
อ๋อให้น้ำท่วมก่อน
แล้ว ครับ
ทิ้งไว้สี่สิบนาทีนะครับ
พอถิ้มไว้แล้วข้าวมันสิแบบ มันสิอืดขึ้นเนาะครับเนาะ บัดนี้มันก็สิ ข้าวมันสิแบบ อันนี้ดูดน้ำกะทิ น้ำอันนี้ที่เรา น้ำเชื่อมที่เราเฮ็ดเนี่ย
อันนี้คือคนให้มันเข้ากันเนาะครับนี่
ครับ
อ๋อคนให้มัน
หาหยังปิดไว้นะครับ
อ๋อ
แม็กซีลปิดไว้ก็ได้
อ๋อ บ่มีฝาปิดเนาะ
ครับ บ่ ถ้า ถ้า ถ้าเราบ่มีอันนี้หมวดจั่งซี้เราก็ใส่ สามารถใส่หม้อหุงข้าวได้ครับ ใส่หม้อหุงข้าวน้อยเราเนาะ
ปิดไว้เพื่อหยังนะครับ
เพื่อให้ความร้อนมันยังอยู่ครับ ให้มันร้อนโดนโดนครับ เนี่ย ปาดก่อน
กำลังใส่ซีลปิด
อันนี้เที่ยแรกก็ว่าสิใส่หม้อหุงข้าวน้อยนะ แต่มันเฮ็ดปริมาณหลายนะครับ ต้องหาภาชนะที่มันปิดอันนี้สนิท ไปข้างหน้าข้างหลังแล้วบัดนี้
อันตัวนี้คือใบเตยนะครับใบเตย
ครับ ใส่ใบเตยนำครับให้มันหอม ชิมหน่อย หลังจากที่เราปิดจนสนิทนะครับ เดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดไอ้น้ำราดนะครับ
เฮ็ดน้ำราด
มันครับ โดยการใช้แป้งข้าวโพดแล้วก็มีกะทิ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลบัดนี้ที่เราใส่น้ำราดบ่ต้องใส่หลายนะครับ แล้วก็มีเกลือครับ
มีเกลือ
สี่อย่างเนาะครับเนาะ
สี่อย่างครับ นี่ช่วงเฮ็ดหยังนะครับ
อันนี้เป็นน้ำราดเนาะครับ ใส่กะทิลงไปนะครับ
ช่วงเฮ็ดน้ำราด กะทิหลายปานใดครับถ้วยหนึ่งนี่
ประมาณอันนี้ห้าร้อยมิลลิลิตรครับ แล้วก็เกลือ
เกลือช้อนหนึ่ง
ครับ แล้วก็อันนี้แป้งข้าวโพด
อัน
ประมาณช้อนหนึ่งนะครับ ถ้ามักแบบข้นข้นก็ใส่หลายนะครับ
แป้งก็ต้องใช้แป้งข้าวโพดนะครับ
ใส่ให้มันข้นครับ
อ๋อใส่มันข้น
ครับ
ให้มันเหนียวเหนียวยามหยาดเนี่ยนะ
ครับ ครับ อันนี้ช่วง ช่วง ช่วงนี้อย่าเพิ่งเปิดไฟแรงนะครับ คนให้แป้งข้าวเหนียวนี่มันอันนี้ก่อน คนให้มันแตกตัวครับ ถ้าเกิดว่าเทไปช่วงน้ำมันร้อนนี่ แป้งข้าวเหนียวเขาสิจับกันเป็นก้อนครับ
อ๋อ ต้องไฟค่อย
ครับบ่ต้องเปิดไฟเลยเหรอครับ คนซะก่อนคนทุกอย่างให้เข้ากันนะมัน เห็นบ่นี่ถ้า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 เกิดว่ามันร้อนเพราะมันเป็นกลมๆแนวนี้ เราสิบ่สามารถตีให้มันแตกได้ครับ
ๆครับ
เนี่ยแล้วมันสิจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ แล้วให้ใส่น้ำตาลครับ น้ำตาลบ่ต้องหลายครับช่วงนี้เพราะว่าน้ำตาลเราใส่ในข้าวแล้ว เราสิเอาแต่ความมันของกะทิแล้วก็ อันนี้ ความเค็มนิดนึงนะครับ
ความเค็มนิดนึง
ครับ บัดนี้จังหวะนี้เราเปิดไฟได้เลยครับ นี่เปิดไฟขึ้นนะ พอคนคนไปเรื่อยๆให้มันหนืดครับ ทำนั่นแหละครับ หลังจากที่เราไอ้ เอาข้าวใส่กับน้ำเชื่อมแล้วนะครับให้มันเซ็ตตัวเราก็สิมาจัดจานนะครับนะ
กะทิแซ่บบ่เนี่ย
เสร็จเสร็จตัวประมาณเท่าไหร่เนี่ยครับจักนาทีเนี่ย
ประมาณสี่สิบนาทีครับ
สี่สิบนาทีเนาะ
ครับ
กะทิแซ่บบ่
ครับใส่น้ำราดเข้าไปครับ นี่เป็นน้ำกะทิที่เราเฮ็ดหมดแล้วเมื่อกี้นะครับ
ครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับข้าวเหนียวมูนบักม่วงนะครับ ครับก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขวัญพาเลาะนะครับมื้อนี้สำหรับเข้าครัวครั้งแรกนะครับสวัสดีครับ